พี่น้อง อย่าปากแห้งข่อยลักถ่ายเลา เลาเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดแนวกินยามมื้อแลงให้เมียกิน ทอดไข่ดาว พู้น เบิ่งสิพาไปเบิ่งกัน
โอ้ไข่ดาวติด บ่งามเลย
เฮ็ดหยัง
เล่นเกมอยู่
<laughs> เฮ็ดหยังวะ
อืม
อืม
ไข่ดาวติด
โอ้เป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้องโหยซอสเนาะเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮ็ดหยังกินเนี่ย ฮะมื้อนี้เฮ็ดหยังกินจ้า
ผัด กะเพรา
ผัดกะเพราบ่
ผัดกะเพรา
นี่
โอ้ยอายเขาเจ้า
อายเฮ็ดหยัง
อุ้ยไข่ดาวกับบ่งามมันติดกระทะ
งามปานนี้ล่ะ มึง อ่า โหยซอสแหมพี่น้องจ๋า
อายอายอาย
ว่าแต่อายเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง
เฮ็ดบ่งาม
เพิ่นอยากอาย ไข่ดาว จักหน่วยนี่พ่อ
สามถ้วยมันติดกระทะ มันติดกระทะมันเละ
มันบ่เละดอก ยามมื้อแลงมีแต่เราเด้พี่น้องเฮ็ดแนวกินให้เพกิน
เอาสุกหรือบ่เอาสุก
เอาส่ำนั้นล่ะอย่าสุกหลาย ไหนสิไปราดข้าวไหนสิไปโรยซอสแหม มึง สิพาไปย่าง โอ้ ตำบักพริกไว้ ย่างชมบ้านทุ่ง ยามมื้อแลง บ้านเพชร บ้านเพชรเนี่ยอากาศมันมันมันเป็นอบอบเอาๆเด้พี่น้อง แต่ว่ายามมื้อเช้านี่บรรยากาศดีดี นี่ ยามมื้อเช้าบรรยากาศดี เขียวขจี อีกจักหน่อยก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องจ๋า เกี่ยวข้าวแล้วก็ แล้งแล้วเนาะทีนี้เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นได้ยินเสียงบอกกับพวกออกพรรษาได้มื้อนี่ผู้ใดไปเฮ็ดบุญ มีใครได้ไปทำบุญไหมคะ วันนี้เนเน่ไปทำบุญมานะ มื้ออื่นเดี๋ยวจะไปตักบาตรเทโวพี่น้อง เดี๋ยวก็สิกรอกข้าวสารอาหารแห้ง ซื้ออา มามงมามาอหย่างเนาะพี่น้องเนาะข้าวสารอาหารแห้ง มื้ออื่นนี่ไปตักบาตรเทโวแต่เช้า ดูก้อนเมฆก้อนนี้ไหมนี่ นี่โฟกัสก้อนเมฆเด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ งามงามไหมพี่ว่าไหม อ่าเราก็ไปตักบาตรเทโว ด้วยกัน ตักบาตรเทโวแล้วก็จะเป็นลอยกระทงกฐินกฐินนะโอ้หมูสับอืมเพิ่นเพิ่นใส่พริกแห้งเด้อพี่น้องอืมเราใส่พริกแห้งเด้อนี่
เอาน้ำมันเก่า
เจ้
อืม
บ่เป็นหยัง
น้ำมันทอดไข่เมื่อกี้ล่ะ
กินได้คือเก่า จ้ามีแต่ตาหน่อยนะที่ทำกับข้าวตอนเย็น
เอาน้ำไหลบ่ คลุกคลิกบ่
บ่จ้าพ่อคลุกคลิกกับพ่อละจ้ะพ่อได้ราดเขาไหมพ่อพ่อคว้าขวดกะเพราหมูสับขอชมหน้าตาพ่อครัวเนี่ยจ้า
เฮ็ดบ่คือหมู่ดอกพี่น้องเฮ็ดให้เฮ็ดให้แต่เมียกินนี่ล่ะกับลูกเฮ็ดให้คนอื่นกินบ่ได้เขาบ่ถูกปากนะ
แซ่บ แซ่บคือเก่าจ้าแต่ว่าเพิ่นมักอย่างหนึ่งที่เรานี่
ผัดหน่อไม้ส้ม
แม่น <laughs> เจ้าก็ฮู้ <laughs> ผัดหน่อไม้ส้มเรานี่สุดยอดเลย
ผัดหน่อไม้ส้มใส่หมู
นี่ใส่หยังแล้วแน่แล้วนี่บ่ทันได้ปรุงเครื่องแม่นบ่จ้า
ครับผม
ปรุงไว้เบิ่งพอครัวใส่อะไรบ้างคะ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับ
น้ำตาล
อย่างละนิดละหน่อย
อันนี้อะไรคะ
ผงปรุงรสนิดนึง
ผงปรุงรสค่ะ
ใครไม่ใส่ก็ไม่ว่ากันนะครับ
ชูรสค่ะถ้าเขาใส่ครบเครื่องมันก็แซ่บไหมพี่น้องซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
พอใส่เยอะมันจะเค็ม
อืมอันนั้นคนว่าน้ำมันหอยเจ้ากินยี่ห้อใดคือคือดีแท้
แกนร่อน
เป็นแกลลอนแหมพี่น้องมันบ่ค่อยเค็มเด้
มันจังประหยัด
จ้า
ซื้อมาเป็นแกลลอนเลยบ่ได้ซื้อดอกรูดเอาพี่น้องเอาบัตรสวัสดิการไปรูดเอา
เออ จ้า แซ่บๆชิมดูค่ะแซ่บบ่
รสชาติพอดีกินกับพริกน้ำปลา
ตาแซ่บบ่พี่น้องน่ากินมากค่ะอืม
ใส่ถั่ว
ใส่ถั่วใส่เอ่อหอมหอมหัวใหญ่
อืม
นี่แค่นี้ก็ได้ผัดกะเพราที่แสนอร่อยแล้วจ้ะพี่น้อง
แต่หน่อยบ่มักใส่ซีอิ๊วดำเด้อพี่น้องผู้ใดสิใส่ก็ใส่
รสชาติหน้าตาบ้านๆแต่รสชาติภัตตาคารนะคะนี่จ้ะ
ปิดแก๊สเลย
ปิดแก๊สเลยบ่
อืม
ใบกะเพรา
ใบกะเพราเข้มข้นเข้มข้นเลย
โอ้ยข่อยหอมข่อยน้ำหิวข้าว
อืม ไม่ต้องเปิดไฟ
เดี๋ยวมันก็สนลง
อืม
นี่แหละค่ะ อาหารบ้านๆของเรา แต่รสชาติไม่บ้านๆนะคะ นะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกของเฮากะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง ทำ เฮ็ด
นี่แม่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ นี่ค่ะ นั่นเห็นไหมพี่น้อง เราบ่ได้เปิดไฟเด้ เรากะ เพราะว่านี่มันร้อนอยู่แล้ว เฮากะ
หมูสับ เต็มเต็ม
กะเพราหมูสับ
อันนี้เฮ็ดบ่เผ็ดเท่าใดเพราะว่าแค่ว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้เดี๋ยวมันแสบท้องเพิ่น ก็เฮ็ด
มื้อคืน มื้อคืนก็เจ็บท้อง
ก็เฮ็ดพอดีเพิ่นถ้าเฮานั่นเฮากินกับพริกน้ำปลาเอา
จ้ะ
ถ้ามันเผ็ด
ขอบคุณที่ ใส่ใจดูแลเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่า อืม เห็นปะ
อืม
แจ่มไหม
แจ่มค่ะ
ครับผมเดี๋ยวก็เก็บล้างถ้วยล้างจาน
อือ
โอเคครับ
จ้ะ
เหี่ยแตกเหี่ยแตนเลย
เห็นบุญนี่นี่ก็เรียนอยู่พุ่น
ครับ
เนี่ย บ้านนอกนะโอ้เบิ่งต้นขิงตะหน่อย ขิง ขิงที่เพชรซื้อมาอ่า เพชรซื้อมาอันเฮ็ดข้าวมันไก่แหมตะหน่อยเอามาฝังไว้นี่ เบิ่งสิล่ะเดี๋ยวเพชรดมเบิ่งใบมันก่อน นี่พี่น้องใบขิง ใบขิงเนี่ยกินกะอ่าอ่า ใบอ่อนมันกินกะอัน อิหยังนะ ซุปหน่อไม้ส้ม อืมอันนี้ปลูกหยังอีกบุนี่ในกระถางนี่ อืมปลูกหยังนี่จ้า
ปลูก บักแข้ง
บักแข้งโอ้มื้อนั้นเพิ่นซื้อบักแข้งมา กล้าบักแข้งซั่นบ่ นี่
แข้งไร้เม็ด
ใบอ่อนๆใบอ่อนจั่งซี้กินกับอ่าซุปหน่อไม้ซุปหน่อไม้ส้มเนี่ยพี่น้องเนี่ยแซ่บปานหยัง
มันแม่นขิงบ่ได้นี่ก็อันนั้นเนี่ยนะ
ขิง ที่ซื้อมาเฮ็ดอันข้าวมันไก่หั่น
กินกับอันนั้นได้ปะ
กินได้ใบมัน อาทินี่แน่เนาะพี่น้องเนาะ เพชรกระทายของเพชรไปสิแล้วเนาะพี่น้องมีหยังก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นได้ชมนำกัน เดี๋ยว ว่าจิไปเวียนเทียนพาเนเน่ไปเวียนเทียนจิไปได้บ่เนี่ยเนเน่ก็ย้านเสียงกระโพก ย้านเสียงกระโพก เดี๋ยวแต่ได้ยินเสียงตุ้มตามตุ้มตามกลับบ้านกลับบ้านแล้วเด้เนเน่เนเน่เป็นคนบ่มักเสียงดังไหมเป็นคนบ่มัก บ่มักอีหยังที่มันเสียงดังคือจั่งพอสตาร์ทรถ อ่าเขาจุดกระโพกเสียงเนเน่สิบ่มักเลย กะเดี๋ยวก็ลอยกระทงเดี๋ยวก็สิได้พาเนเน่ลอยกระทงอยู่หน้าบ้าน เบิ่งต้นนี้ตัวหน่อย ต้นมะม่วงโอ้ต้นเอ้ย ต้นนี้หยังนี่ ต้นบักเขียบ ต้นบักม่วงนี่ตักตัดตายเด้นี่ ไปพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้าพี่น้องเนาะ กับข้าวบ้านๆแต่รสชาติไม่บ้านๆนะคะ ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งก้อนเมฆก้อนนี้ยังอยู่อยู่ ไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง